เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอเดียเจ๋งๆ อย่าง iPhone หรือว่า TikTok เนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วอะไรที่ทำให้มันปังจนเปลี่ยนโลกของเราไปได้ขนาดนี้ ในบทสรุปนี้เราจะมาลองถอดรหัสการเดินทางของสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรมกันครับ ตั้งแต่จุดประกายเล็ก ๆ เลยนะ ไปจนถึงการเป็นระบบที่เขย่าโลกทั้งใบ เส้นทางที่เราจะไปกันเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ด่านสำคัญด้วยกันครับ เริ่มตั้งแต่ไอเดียมันเกิดมาได้ยังไง การต่อสู้เพื่อเป็นที่หนึ่งในตลาด การเติบโตแล้วก็การถดถอยของมัน ไปจนถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะนำหรือจะตามดี แล้วก็มาดูเรื่องการสร้างพันธมิตร และสุดท้ายเลยคือ เราจะบริหารจัดการการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ให้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ไอเดียใหม่ๆ เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ เอาเข้าจริงแล้วนะครับ มันเกิดจากแรงผลักดันสองขั้วที่แตกต่างกันเลย ฝั่งหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่า technology push ครับ คือการที่เทคโนโลยีมันล้ำมากๆ จนถูกสร้างขึ้นมาก่อน แล้วค่อยมาคิดทีหลังว่าจะเอาไปทำอะไรดี นึกภาพตามง่ายๆ ก็คือเลเซอร์ที่ถูกคิดค้นในห้องแลบตั้งนาน กว่าจะมีคนคิดออกว่าจะเอามายิงบาร์โค้ดหรือทำศัลยกรรมได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือ market pull อันนี้จะตรงไปตรงมาเลย คือมันเกิดจากความต้องการของตลาดล้วนๆ เช่น คนบ่นว่าอยากได้มือถือที่ถ่ายรูปสวยขึ้น ก็เลยเกิดการพัฒนากล้องให้ดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย จะเห็นเลยว่าแนวคิดเรื่องนวัตกรรม มันก็มีวิวัฒนาการของมันเหมือนกันนะ จากยุค ห้าสิบ ที่นักวิทยาศาสตร์ก็จะคิดของเขาไปในห้องแลบแบบลับๆ ใช่ไหมครับ ก็ค่อยๆ เปลี่ยนมาเป็นการที่ฝ่ายวิจัยกับฝ่ายการตลาดต้องคุยกันมากขึ้น จนมาถึงยุคนี้ที่กลายเป็นเรื่องของระบบนิเวศขนาดใหญ่ที่ทุกคนต้องร่วมมือกันหมดเลย เอาละครับ ทีนี้พอมีไอเดียเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ว่าจะมาจากแรงผลักของเทคโนโลยี หรือว่าแรงดึงของตลาดก็ตาม ด่านต่อไปนี่แหละครับคือของจริง นั่นก็คือการเอาตัวรอดในสนามรบที่เรียกว่าตลาด ซึ่งทุกไอเดียเนี่ยมันต้องสู้กันเพื่อจะกลายเป็นมาตรฐานหนึ่งเดียวที่ทุกคนยอมรับให้ได้ เป้าหมายสูงสุดของสงครามนี้ก็คือการได้เป็นสิ่งที่เรียกว่า dominant design หรือพูดง่ายๆ ก็คือดีไซน์ที่ครองตลาดได้สำเร็จนั่นเองครับ ลองนึกถึงคีย์บอร์ดแบบ QWERT ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ หรือพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C ที่ตอนนี้มือถือแทบทุกยี่ห้อก็ต้องใช้ หรือแม้แต่รูปแบบวิดีโอสั้นแนวตั้งของ TikTok ที่ตอนนี้แพลตฟอร์มไหนๆก็ทำตามกันหมด ซึ่งกระบวนการกว่าจะมาเป็นผู้ชนะเนี่ย มันมักจะมีpattern ของมันอยู่นะครับ เริ่มจากช่วงแรกที่เรียกว่าช่วงปั่นป่วนเลย คือจะมีการทดลองออกแบบกันหลากหลายรูปแบบมากเต็มไปหมดเลยครับ ก่อนจะค่อยๆ เข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่ตลาดเริ่มจะเทใจให้แบบใดแบบหนึ่งเป็นพิเศษ และสุดท้ายก็จะจบลงที่ช่วงเฉพาะทางที่มีมาตรฐานชัดเจนแล้ว ซึ่งพอถึงจุดนี้การแข่งขันมันก็จะเปลี่ยนไปเน้นที่การลดต้นทุน กับการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆแทน ดังนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ เทคโนโลยีที่ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชนะเสมอไปนะครับ แต่ผู้ชนะคือผู้ที่สร้างระบบนิเวศที่แข็งแกร่งรอบๆ ตัวผลิตภัณฑ์ได้สำเร็จต่างหาก เรื่องนี้คลาสสิกมากครับ เหมือนสงครามวิดีโอเทประหว่าง วี เอช เอส กับ Betamax ที่สุดท้ายแล้ว วี เอช เอส ชนะ ไม่ใช่เพราะภาพสวยกว่านะ แต่เป็นเพราะว่ามีหนังให้เช่าเยอะกว่าต่างหาก ทีนี้เรามาโต้คลื่นลูกต่อไปกันดีกว่าครับ คือการเติบโตของเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีชีวิตของมันเหมือนกันนะ ทุกเทคโนโลยีมักจะเดินตามเส้นทางที่คล้ายๆกัน คือมีช่วงรุ่งเรือง และก็มีช่วงโรยรา ซึ่งเราสามารถมองภาพนี้ให้เป็นเหมือนคลื่นลูกหนึ่ง หรือที่ในทางทฤษฎีเขาเรียกว่า S curve ครับ เส้นโค้งรูปตัว S เนี่ย มันบอกเล่าเรื่องราวชีวิตทั้งหมดของเทคโนโลยีหนึ่งๆ ได้เลยนะครับ มันคือการเปรียบเทียบระหว่างประสิทธิภาพที่ได้ กับความพยายามหรือเงินทุนที่ใส่ลงไป ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนตอนที่เราหัดทำอะไรใหม่ ๆ เลย ช่วงแรกก็จะช้าๆหน่อย งงๆ แต่พอเราเริ่มจับทางได้เท่านั้นแหละ โห พัฒนาเร็วมาก และสุดท้ายมันก็จะไปถึงจุดที่แบบพัฒนาต่อได้ยากแล้ว ทุกเทคโนโลยีก็จะเริ่มจากระยะเกิดใหม่ ที่ประสิทธิภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากนั้นพอเริ่มจับทางได้ ก็จะเร่งความเร็วผ่านระยะเติบโต ที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลย และสุดท้ายก็จะเข้าสู่ระยะอิ่มตัว ซึ่งเป็นจุดที่แทบจะเค้นประสิทธิภาพเพิ่มไม่ได้อีกแล้ว ลงทุนไปเยอะแต่ได้ผลกลับมานิดเดียว เหมือนกับเครื่องยนต์สันดาปที่พัฒนามาเป็นร้อยปี จนแทบจะถึงทางตันแล้วนั่นแหละครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่พีคที่สุดของทฤษฎีนี้ มันคือจังหวะที่เรียกว่าการขาดตอนทางเทคโนโลยีครับ มันคือช่วงเวลาที่เทคโนโลยีเก่า มันไปถึงทางตันพอดี แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ที่ดีกว่าโผล่เข้ามาแทนที่ บีบให้ทั้งอุตสาหกรรมต้องกระโดดจากคลื่นลูกเก่าที่กำลังจะจม ไปสู่คลื่นลูกใหม่ที่สูงกว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่กล้องดิจิตอลเข้ามาแทนที่กล้องฟิล์ม หรือตอนที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังจะเข้ามาแทนที่รถยนต์น้ำมันในตอนนี้นั่นเอง พอเรารู้เรื่องคลื่น S curve แล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่คำถามที่โคตรสำคัญเลยสำหรับทุกบริษัท คำถามที่ชี้เป็นชี้ตายได้เลยนั่นก็คือ เราควรจะเป็นคนแรกที่กระโจนเข้าสู่คลื่นลูกใหม่ หรือว่าควรรอให้คนอื่นนำไปก่อน แล้วเราค่อยตามไปอย่างฉลาดฉลาดดี ใช่เลยครับคำถามนี้แหละ จะเข้าก่อน หรือจะเข้าทีหลังดี นี่เป็นปัญหาโลกแตกในวงการกลยุทธ์ธุรกิจเลยนะครับ เพราะการเข้าตลาดให้ถูกจังหวะเนี่ย คือหัวใจสำคัญของความสำเร็จเลย ถ้าเราเป็นผู้บุกเบิกหรือ first mover เนี่ยนะ ข้อดีก็คือเราจะได้สร้างแบรนด์ก่อนใครเพื่อนเลย ได้กำหนดมาตรฐานของตลาด แต่ความเสี่ยงก็มหาศาล ต้นทุนวิจัยก็สูงปรี๊ด ในทางกลับกัน ถ้าเราเป็นผู้ตามหรือ follower เราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนมาก่อนได้สบายๆเลย เหมือนกับที่ Facebook เข้าสู่ตลาดโซเชียลมีเดียหลัง ไฮไฟว์ หรือ MySpace แต่สามารถเรียนรู้และปรับปรุงจนครองตลาดได้ในที่สุด ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย เราพูดถึงแค่ตัวผลิตภัณฑ์ แค่บริษัทเดียว แต่จริง ๆ แล้ว เวทมนต์ของนวัตกรรมมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เรา zoom out ออกมามองภาพที่ใหญ่กว่านั้น ภาพที่เรียกว่า ระบบนิเวศครับ มันเลยเกิดแนวคิดที่เรียกว่า Open Innovation หรือนวัตกรรมแบบเปิดขึ้นมา พูดง่ายๆก็คือ เลิกเก็บทุกอย่างเป็นความลับในบริษัทได้แล้ว แต่หันมาเปิดรับไอเดียจากข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับสตาร์ทอัพ มหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งคู่แข่ง ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือ Google ที่เปิดระบบ Android ให้นักพัฒนาทั่วโลก ร่วมกันสร้างสรรค์แอปพลิเคชันขึ้นมาไงครับ ต้องเข้าใจก่อนว่านวัตกรรมเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในบริษัทเดียวนะครับ แต่มันทำงานพร้อมกันในหลายเลเวลมาก ตั้งแต่ระดับเล็กสุดในองค์กร ขยับขึ้นมาเป็นระดับอุตสาหกรรม ใหญ่ขึ้นไปอีกก็คือการรวมตัวกันเป็นคลัสเตอร์อย่าง Silicon Valley หรือ อี อี ซี บ้านเรา และไปจนถึงระดับประเทศเลย ที่นโยบายของรัฐบาลสามารถส่งเสริมหรือทำลายไอเดียใหม่ๆ ได้เลยทีเดียว และแล้วเราก็มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย และอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือ นวัตกรรมไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย หรือการรอฟ้าประทานนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่สามารถบริหารจัดการได้ และต้องทำอย่างมีกลยุทธ์ด้วย การจัดการนวัตกรรมเชิงกลยุทธ์ ก็คือการสร้างระบบ หรือเครื่องจักรที่จะผลิตนวัตกรรมขึ้นมาในองค์กรของเราเลยครับ เป็นการวางระบบที่ทำให้ไอเดียดีๆ ไม่ได้เป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆ แต่ได้รับการสนับสนุน ได้รับการปกป้อง และมีเส้นทางที่ชัดเจนในการเติบโตไปเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้จริง ๆ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ ก็ต้องนึกถึงเครื่องมืออย่าง Lean Startup เลยครับ หัวใจของมันง่ายมากคือวงจรสร้างวัดผลเรียนรู้ ที่ทำซ้ำไปเรื่อยๆ เพื่อทดสอบไอเดียกับตลาดจริงให้เร็วที่สุด และใช้ข้อมูลจริงมาตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะเปลี่ยนทิศทาง วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เราทุ่มเงินและเวลาไปกับผลิตภัณฑ์ที่สุดท้ายแล้วไม่มีใครต้องการนั่นเองครับ แล้วแน่นอนครับพอเราสร้างของดีๆ ขึ้นมาได้แล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการปกป้องมันครับ มันก็เหมือนสร้างบ้านเสร็จแล้วก็ต้องมีโฉนดที่ดินนั่นแหละครับ กลยุทธ์ด้านทรัพย์สินทางปัญญาที่แข็งแกร่ง ตั้งแต่การจดสิทธิบัตรไปจนถึงลิขสิทธิ์ คือเครื่องมือสำคัญที่จะปกป้องไอเดียของเราไม่ให้ถูกใครขโมยไปง่าย ๆ เห็นไหมครับว่าการเข้าใจ pattern เหล่านี้ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีในตำรานะ แต่มันเหมือนเรามีแผนที่สำหรับอ่านอนาคตอยู่ในมือเลย ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากให้ไปคิดกันต่อนะคะว่า แล้วตอนนี้ล่ะ อุตสาหกรรมที่ท่านอยู่กำลังโต้คลื่น S-curve ลูกไหนอยู่